เฮ้ยทางโน้นทำไมเขียนว่าลุงนบสู้สู้ว่ามึงเป็นลุงแล้วเหรอ
หลาน
อ๋อหลานก็เหรอ
หลานเขาทำป้ายมา ทั้งคณะมันไส้อยู่คนเดียวแต่คนนี้ ออกมายังเก๊กอีกดู
เฮ้ย โจ๊กตัวนี้อย่าให้มันมายืนกองกับเรานะ
ทำไม
ไอ้ห่าโจ๊กตัวนี้เสียดายรูปร่างเหลือเกิน
เฮ้ยมันพระเอกหรือเปล่าวะ
โถแต่งตัวซะดี
ไม่ใช่โจ๊ก ไม่ใช่โจ๊ก
เปิดไมค์ไม่เป็น เสียดายรูปร่างเหลือเกิน
เปิดยัง
หล่อแต่โง่
โลโลโล
โถ
เฮ้ย
หล่อแต่โง่
เอกรักษ์เจริญรัตน์ ขออัดทาง ท่านผู้ชม ผมบูชา มา ในงาน ปีละครั้งมาช่วยเหลือ
แหมลำเล่นพื้นที่ซะด้วย
เพื่อ แผ่กัน เมตตามาเป็นทาน ขอบคุณท่าน ด้วยศรัทธา
ไอ้เบิร์ดมึงเชื่อป่ะ ลิเกเราจะเลิกช้าเพราะตัวเนี้ย เดี๋ยวกลับไปดูข่าววันใหม่ไม่ทันไอ้กู
เทพบัญชานาคสิริ เอิงเอ่ยน้อมวันทา จากเมืองนนท์พระรามห้า อางเอยมางานบุญ ขอบคุณ แฟนคลับ ขอบคุณครับกลับขอบพระคุณ ที่เมตตา การุณ มาสร้างบุญ รวมกัน
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลหนึ่งสองฮัลโหลฮัลโหล
ลำไว้มั่งสิเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าเราลำไม่เป็นหรอก
พระเอกคนเดิมเฉลิมชัย
ลำ
เอ่ยรับใช้ท่าน ด้วยความรักความผูกพัน เอ่ยแต่นานมา ปรบมือดังๆสักครั้งเถอะครับ พวกเราน้อมรับ ความศรัทธาช่วยเมตตา นาตัก เอ่ย คณะ ดนตรี
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสอง
เดี๋ยวสิเขายังไม่ได้จบร้องอ่ะ
ยัง
เฉลิมชัยเขา เดี๋ยวมันอย่างเงี้ยมันยัง
เร่งเร่ง
เนี่ย เขา
เร่งไมค์ข้างหลังหน่อยครับ
ทำไมห้าวจังเลย
จบแล้วนี่ไง นี่ไง ไม่ทันเลย ถือไหม
เขายังรำอยู่ คนถือไม้ต้องรำด้วยเปล่า
นพรัตน์ มาดมัน เอิงเอย งานวันนี้ นานๆพบ ปรบมือที เอิงเอยชื่นใจ ชุดใหญ่ ไฟกระพริบ
แน่ทันสมัยด้วย
รีบจัดให้ เสน่ห์ลิเกโรงใหญ่ อนุรักษ์ พงศักดิ์อีกครั้ง
เขาไฟกระพริบแล้วเดี๋ยวเราต้องลำใหญ่นะลำใหญ่ โอ้ ไอ้นี่รู้จักกินรู้จักใช้
นำชัยใหม่ล่าสุด ช่วยฉุดรั้ง ให้ผมดี เด่นดัง สักครั้งก็พอ
ไอ้ทิศยังไม่เสร็จ
เฮ้ยยังไม่จบยังไม่จบ แล้วก็น่าจะเมื่อยอ่ะ
ลองเยอะๆเดี๋ยวให้เจ้ายืนให้เมื่อยไปเลย
เท่านี้ก็ภูมิใจพอเออ ขอบพระคุณ
ฮะ นึกจะจบก็จบไอ้ลิเกตัวนี้
นี่
เอาเฮ้ยเจ้ากูสะดุดแล้วขึ้นบัลลังก์ไม่ได้
ขอรอให้พวกเองอ่ะร้องเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะลำขึ้นเตียง
อ๋อ
ถวายบังคมพระยะค่ะ
แน่
ขอบน้ำใจพวกเจ้านัก
ฮัลโหลฮัลโหล
ทหาร
พระองค์พระยะค่ะเอาไอ้นั่นลงมาข้างล่างได้ไหม พระองค์หมองเลย
ทหารหาร แห่งพระเจ้ากรุงพุกาม จะกระเดืองเรื่องลือได้ ก็ต้องอาศัยทหารผู้กล้าทั้งสี่ สมดังใจข้าพเจ้าอลองพญาผู้เป็นพระประมุขเสียยิ่งแล้ว จริงไหม เมงตราอูตอง
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ด้วยข้าพเจ้าเมงตราอูตอง ก็เคยถวายซื่อ และถวายสัตย์ ถือน้ำพิพัฒน์สัตยา ว่าจะตั้งมั่นอยู่ในอุดมคติ ถือวิริยะอุตสาหะเป็นที่ตั้ง เสมอด้วยราชองครักษ์พิทักษ์นาย หรือจตุรงคบาท เมื่อหะใด หรือเมื่อคราใด ที่ฝ่าพระบาทญาตราทัพ เข้าสู่สงครามในการศึก ข้าพเจ้าก็พร้อม ที่จะเฝ้าเท้าช้าง และเท้ามา รักษาพระองค์เสมอไว้ด้วยชีวิต อันหนึ่งนั้น ข้าพระพุทธเจ้า เมงตราอูตอง ก็ถนัดนักในเชิงขวาน เมื่อคราใด ที่ข้าพระพุทธเจ้า กำดาบอยู่ในมือขวาหรือกำขวานอยู่ในมือขวา ก็พร้อม ที่จะเรียกเลือดของอริราชศัตรู หรือถ้าเมื่อคราใด ที่ศัตรูนั้นอยู่ไกล ข้าพเจ้าก็พร้อม ที่จะขว้างปาขวานไปณเบื้องหน้า เพื่อเอาชีวิตของศัตรู เสมอหนึ่งด้วยรามาสูร ที่พิพากษาชีวิต ของนางมณีเมฆคลาพระพุทธเจ้าค่ะ
<laughs> เก่งมากยอดมากเมงตราอูตรองและเจ้าเล่าบาชีบายมีศาสตราวุธใด จะปกป้องพระนคร
ข้าพุทธเจ้า บาชีบาย ผู้สันทัดในเชิงทวน ขอใช้ความรู้ความสามารถ กลายทวนเล่มคม เพื่อปกป้องแผ่นดินพุกามพะยะค่ะ
<laughs> และผู้ที่ปรีชาชาญมากไปด้วยความสามารถ ใครจะถามเจ้านัก ว่า ราน้องขยี มีความสามารถอันใดวะ
อันข้าพเจ้ารานองขยีผู้น้อย เป็นผู้ถนัดในด้านเชิงดาบ พร้อมที่จะควงดาบแกว่งไกว ไร่ราอริราชศัตรู หมู่ไพลี ด้วยเชิงดาบของท่านตา พร้อมด้วยทั้งหมู่บ้านดงกระเรียง หามีผู้ใดเทียบข้าไม่พระเจ้าค่ะ
นั่นหมายความว่าเชิงดาบของราชครูตาขยี มีความสามารถปรีชาชาญ เช่นเดียวกับเจ้า
กูชักขยงเจ้าซะแล้วเนี่ย กูว่าปีนี้ต้องเลือกตั้งเจ้าใหม่แน่
ที่มีความสามารถอันหลากหลาย แกงมาให้ข้าพเจ้าเข้าใจสิ ว่าฝีมือเพลงดาบเพลงทวนของเจ้านั้น เก่งกาจปานใด
ฮะ เอา ลืมนึกคำพูดเลยกู ทหารสี่เหล่าทัพเตรียมพร้อมเพื่อพระองค์พะยะค่ะ
มังคยอชวา ฝีมือเจ้า ขอได้เปรยให้เป็นประจักษ์ โดยทั่วทั่วทุกหัวระแหง
ถึงแม้นว่า บิดาและมารดาของกระหม่อมจะเป็นชาวผู้กาม แต่กระหม่อมมังลายขยอชวา ก็ชอบการต่อสู้ แบบชาวชวามาลายูกฤษของหม่อมฉัน ดื่มเลือดศัตรูมานับครั้งไม่ถ้วน ความคมของกฤษ ก็ไม่ต่างกับกฤษอีเหนา ที่ฆ่าดมังกุหนิง ในศึกสงคราม แย่งชิงตัว วรรณบุษบาพุทธเจ้าค่ะ
งดงามมาก มาดอันนุ่ม สุขุมลึก ศัตรู ไม่ว่าจะกล้ำกลายในระยะไกล หรือประชิดตัวในระยะใกล้ ก็มีฝีไม้ลายมือของกริชอันคงความคมได้อย่างแม่นฉมัง แล้วเจ้าล่ะ
สุขภาพไม่ดี ขอเฝ้าอยู่ในครัวพระเจ้าค่ะ
เช่นนั้นก็ดีแล้ว เม่งตาอูตรอง บาชีบาย
พะยะค่ะ
รานองขยี
พระเจ้าค่ะพระองค์
ข้าต้องขออาศัยความสามารถของเจ้า ปกป้องพระนครผู้กามประเทศ ส่วนเรา จะเดินทางมุ่งหน้า ไปณน่านเจ้า ลือกันนัก ว่าธิดาสามพระองค์ เลอโฉม ถ้าอยากจะชมบุญบารมี มังกยอชวา เจ้า ไปกับข้า เสียในเพลาบัดเดี๋ยวนี้เลย ใช่จะระหำข้อห้ามมิระเหียง เราห้ามมีเมียหมายมัน มีเมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน
ขอเดชะฝ่าพระบาท
จ้ะ
เขาปิดกันให้แซด ว่าข้าผู้เจ้ายังไม่มีเมียพระพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อ
ไม่มีแน่นะ
ยังโสดอยู่หาแถวแถวนี้พระเจ้าค่ะ
ฮะ
มีเมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน
ก็ใครๆเขาเรียกหม่อมฉันว่าหนุ่มโสดพะยะค่ะ
<laughs> เออ
มี
พระองค์
เมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน
มีแต่คู่จิ้นพระเจ้าค่ะ
ลิเกวัยรุ่นลิเกวัยรุ่นเจ้างงเจ้างง เอา
พามาทำอะไรเนี่ย
เนี่ยลิเกไม่มีงานก็อย่างเงี้ยเห็นไหมพอมีงานแล้วลำหน้าดูเลย
มีเมียหรือเปล่า กล่าวบอกกัน มีหรือไม่ มังคยอชวา
หม่อมฉันไม่อยากจะพูดพะยะค่ะ
มันหมายความว่ายังไงวะ อ๋อ ยังไม่มีใช่ไหม
ถ้าพูดว่า
ฝ่าพระบาทถามเกล้าหม่อมฉันอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้พระเจ้าค่ะ
ว่า
เกล้าหม่อมฉันเคยมีเมียพระเจ้าค่ะ แต่ว่าเมียเกล้าหม่อมฉันตายพระเจ้าค่ะ
จริงอ่ะ
สมน้ำหน้า
จริงอ่ะ เมียตายจริงอ่ะ
ตายด้านไปนานหลายปีแล้ว
แล้วเมื่อกี้นี่สุธิรักษ์ยังร้องนอกหน้าม่านอยู่เลยทำไมเอาสุธิรักษ์มาถือไม้อะพะยะค่ะ
ใช่กลางกันก้าวกาย ยามใดเราเด่น เห็นว่าดี พวกเจ้าก็จะมีเมียได้
ชัยโย ชัยโย
ใช่วูวาม จงจำเอาไว้
พะยะค่ะ
มีแล้ววุ่นวาย วาบวาม
หรือเจ้าเราจะเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
น้อมคำนับ รับคำสั่ง จะเป็นตัวอย่างที่ดี ขอรักษาทำหน้าที่ ไม่ให้ สตรีลุ่มลาม
ขอเป็นนักสู้ผู้กล้า อยู่เคียงบาเคียงไหล ไม่ว่าสตรี ที่ไหน จะไม่ เข้าไป ทักทาม
ต่อให้ จะสวย เพียงใด รานองก็ไม่ สุงสิง เป็นคนจริง พูดจริง ไอเรื่องผู้หญิงมองข้าม
เราเปรียบเหมือนชายชาตรี ไม่ขอมี ความรัก ทั้งเรียวแรง ก็คึกคัก ไม่ผิดกับนัก เล่นกาม
ไม่หมกมุ่น ละมุนละไม เขาเองก็ยังไม่มีเมีย ใจยังสั่น ผู้หญิงให้ขวัญฉันเสีย มันเริ่มระเหียง ระห่ำ จะเด็ดดอกไม้ เมืองนาน มาปัก แจกัน ผู้กาม ไปเถอะ
หม่อมฉันจะขอปกป้องแผ่นดินผู้กามเองพะยะค่ะ
เดินทางปลอดภัยพระพุทธเจ้าค่ะ
ขอให้พระองค์ประสบความสำเร็จพระเจ้าค่ะ
เพื่อนนักรบผู้พี่บาชีบาน พร้อมด้วยรานองขยี บัดนี้ เป็นหน้าที่ของเราทั้งสามคน อันหนึ่งนั้นเคยเป็นสี่ทหารเสือ แต่ด้วยยามนี้ มังรายขยอชวา ได้รับหน้าที่สำคัญติดตามไป เราเพียงสาม ดูแลเมืองพุกาม ท่านพี่เชิญ
พี่แล้วมึงกับกูร้องตอนไหนเนี่ย
ฮะไม่ได้ร้องแล้วเขาเข้ากันแล้ว เดี๋ยวฉากหน้าฉากหน้า
ไม่มีเสียงกรี๊ดอาศัยแฟนคลับน้องนายก็ได้ รักทุกคน ให้อาอาศัยหน่อยนะ
ครับอา
สวัสดีครับ ทุกท่าน สวัสดีครับ ท่านที่เคารพ กระผมกบ ฟ้าประทาน เคยเป็นพระเอก หน้าหวาน มาเป็น นายด่าน บ้านซ่อง เบื่อพวกพระเอกอเนกประสงค์ขอเป็นตัวโกง ดีกว่า ไม่ต้อง วางที วางท่า เหมือนพวกดารา ลำลอง ขอพูดสั้นๆ ให้มันไส้ แล้วจึงใช้สายตากวาด ท่านอย่าพึ่งโกรธ คือบทบาท จะได้ไม่ขัด ไม่คล่อง ถ้าเกียรติตัวโกง คือหลงลิเก ขอเป็น ไอ้เค ขวางคอง แฟนคลับน้องนายน้องนายร้องแล้วขอเสียงกรี๊ดหน่อย ได้จริงๆ
แผ่นดินนั้น เมืองนี้ เราคือผู้มี อำนาจ เหมือนฟ้ากำหนด บทบาท ให้อยู่ในมาด ผุดพอง ขอเป็นกองแจ้งเกิด ทุกคนคงเปิด โอกาส
เดี๋ยวใครนิมนต์หลวงพ่อออกมาวะ นึกว่ามารับสังฆทาน
มาเก็บไม้มาเก็บไม้ ขอเป็นกองแจ้งเกิด ทุกคนคงเปิด โอกาส
โอ้แค่นี้เขาก็เปิดแล้วลูก
หากใครมันฝืน คืนขัด เราขอประกาศเสียงก้อง เรามีพ่อเบิ่มคอยเพิ่มพลัง พี่สาวเราดัง มีระดับ
ชื่ออะไรพี่สาวชื่ออะไร
เรามีคะแนน แฟนคลับ ทุกคนยอมรับ เรียกร้อง โกงวัยรุ่น หุ่นเล็กๆไอ้พวกพระเอกเป็นรอง
<laughs> มันต้องได้อย่างนี้สิ เราถึงจะออกคู่กันได้
ได้เลยอ่ะ
น้องพี่อย่าว่าแต่พระเอกเป็นรองเลยแค่ฉากพระเอกออกมาเมื่อสักครู่เรานั่งรอคิวจะออกแมงวันยังเกาะเลย
พระเอกจะหวานยังไงก็ไม่รู้แต่โตโกงอย่างเราอ่ะ
ทำไม
มีเผ็ดกับเปรี้ยวมาด้วย
<laughs> อะไรว่าเผ็ดกับเปรี้ยว
เผ็ดคือรสชาติ ส่วนเปรี้ยวกลิ่นตัว
ไอ้เปรี้ยวไม่เอาแต่เผ็ดได้ไหม